สวัสดีค่ะพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งแม่น้ำโขงมื้อนี้ ปาดนก นกกดจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่ บินมาใกล้ๆเฮานี่ พุ่น น้ำน้ำน้ำมื้อนี้พี่น้องมาเบิ่งน้ำ น้ำโขงน้ำโขง พุ่นน่ะ เป็นจั่งใดน้ำบกหรือน้ำขึ้นนี่พี่น้อง มันขึ้นหรือมันบกนี่ มันขึ้นหรือมันบกหนอ มันลงหรือมันขึ้น น้ำน้ำน้ำโขงน้ำโขง อืมวิวสวยงามมากเลย น้ำโขงน้ำโขง ลมเย็นสบายพี่น้องลมดีขนาดเลย ลม เอา คุณพ่อลงไปหว่านแหข้างล่าง คุณแม่บ่ไป เมื่อยลง เมื่อยย่างขึ้นย่างลงพี่น้องปวดขา ยืนถ่ายอยู่ข้างทงคือ เสียงเรือ คนคนย่างอยู่ลุ่ม หว่านแหอยู่เรือพู้น ต้นกล้วยก็งามงามปลูกริมแม่น้ำโขงก็ได้ ต้นกล้วย งามมากงามมาก วิวงาม วิวสวย เบิ่งแล้วสบายตาจ้ะพี่น้อง ดูแลสบายตามากเลย น้ำใสไหลเย็น น้ำยามนี้มันสิขุ่นเนาะพี่น้อง เพราะว่ายามฝน เอาส่ำนี้จ้าพี่น้องมื้อนี้ ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง